รู้ไหมคะว่าคนไทยส่วนใหญ่เครียดกับเรื่องอะไรมากที่สุดคำตอบก็คือ ‘เรื่องเงิน’ นั่นเองค่ะสมาคมนักวางแผนการเงินไทยเขาทำผลสำรวจปลายปีที่แล้วนะคะถามคนไทยจำนวนหนึ่งว่าเครียดกับเรื่องอะไรมากที่สุดซึ่งพบว่าส่วนใหญ่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ บอกว่าเครียดเพราะ ‘เรื่องเงิน’ แหละค่ะส่วนใหญ่เลยนะคะ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ บอกว่าเครียดเพราะว่าไม่มีเงินพอใช้ในวัยเกษียณส่วนอีก สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ บอกว่าเครียดเพราะว่ามีเงินไม่พอใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะคะหรือสรุปง่ายๆก็คือเครียดเพราะว่ามีเงินไม่พอใช้นั่นเองค่ะคำถามต่อมาก็คือแล้วเราทำอย่างไรถ้าเราเครียดอยู่แล้วก็อยากปลดล็อกความเครียดนี้นะคะเฟิร์นมีคำแนะนำง่ายๆนะคะในฐานะคนที่ทำในวงการการเงินมาเนี่ยอยากจะขออนุญาตแนะนำสักสองอย่างละกันนะคะอย่างแรกเลยนะคะก็คือเราต้องรู้เงินเข้ารู้เงินออกนะคะเพราะว่าความเครียดส่วนใหญ่เกิดจากความไม่รู้นะคะดังนั้นถ้าเรารู้แล้วเราก็จะสามารถควบคุมมันได้สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะคือควรทำบันทึกรายรับรายจ่ายทำง่ายๆเลยนะคะเงินเข้าใส่เครื่องหมายบวกเขียนเอาไว้ในมือถือของเราเงินออกใส่เครื่องหมายลบนะคะแล้วก็ลบไปทุกรายการเลยที่เงินออกจากกระเป๋าออกจากบัญชีนะคะเพราะนี่จะทำให้เรารู้นะคะว่าแต่ละวันเราใช้จ่ายไปกับอะไรบ้างแต่อย่าเพิ่งตกใจนะบางคนบอกว่าเห็นมีแต่ลบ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 แล้วใจห่อเหี่ยวไม่อยากทำต่ออยากให้ทำต่อค่ะเพราะว่าพอเรารู้เท่าไหร่เราจะยิ่งสามารถอุดรูรั่วได้มากเท่านั้นนะคะทำต่อเนื่องไปประมาณสักสามเดือนนะคะซึ่งเราก็จะเห็นแล้วว่าเฮ้ยมันมีแผลอะไรมีรูรั่วอะไรนะที่ทำให้เงินของเราเนี่ยไม่พอใช้จ่ายแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่มีอิสระทางการเงินเลยนะคะหลังจากนั้นพอเห็นรูรั่วแล้วนะคะครั้งต่อไปเวลาจะใช้เงินกับอะไรเราก็จะกลับมาคิดให้มากขึ้นนะคะว่าเราควรจะตัดค่าใช้จ่ายอะไรที่ไม่จำเป็นออกไปบ้างเห็นไหมคะว่าทำแบบนี้ได้ก็จะทำให้เราสบายใจขึ้นเปราะหนึ่งแล้วล่ะค่ะอย่างที่สองนะคะก็คือเริ่มเก็บเงินสำรองฉุกเฉินนะคะสำรองฉุกเฉินก็คือเก็บเอาไว้เผื่อเหตุการณ์ไม่คาดฝันแล้วก็ต้องใช้เงินโดยที่เราเนี่ยไม่ได้เตรียมพร้อมเอาไว้นะคะเช่นเจ็บป่วยหรือว่ามีเหตุให้เราต้องตกงานเป็นต้นนะคะเพราะว่าไม่มีใครจะดูแลเราได้นอกจากเราเตรียมพร้อมในการดูแลตัวเองนะคะเงินสำรองฉุกเฉินก็ควรจะมีสักประมาณ สามถึงหก เท่าของค่าใช้จ่ายเป็นอย่างน้อยนะคะเช่นสมมติใช้จ่ายเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทก็ควรมี สามหมื่น ถึง หกหมื่น บาทใช้จ่ายเดือนละ สองหมื่น บาทก็ควรมี หกหมื่น ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเป็นต้นเก็บเอาไว้นิ่งๆเลยนะคะถามว่าเก็บจากอะไรก็ตัดค่าใช้จ่ายไม่จำเป็นก้อนแรกออกใช่ไหมคะเสร็จแล้วเราก็ควรจะออมก่อนใช้ค่ะให้ได้สักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่เรารับเข้ามารับมา หนึ่งพัน เก็บไปก่อน ร้อยหนึ่ง ได้ไหมรับมา สองพัน เก็บไปก่อน สองร้อย ได้ไหมถ้าทำได้แบบนี้นะคะเราก็จะเริ่มมีตัวเงินสำรองฉุกเฉินมากขึ้นแล้วก็เก็บให้ครบก่อนนะคะทำได้สองข้อ หนึ่ง ทำบันทึกรายรับรายจ่ายแล้วก็หารูรั่วตัดค่าใช้จ่ายไม่จำเป็น สอง เริ่มเก็บเงินสำรองฉุกเฉิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ให้เข้ามาแล้วเก็บให้ได้ สามถึงหก เท่าของค่าใช้จ่ายต่อเดือนทำได้แบบนี้เป็นเชื่อนะคะว่าใครหลายคนก็จะค่อยๆคลายความเครียดเรื่องการเงินไปได้ไม่มากก็น้อยละค่ะ